วันนี้พาทุกท่านมาแกะกล่องกับ vivo V สามสิบ ห้า จี อ่าเป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ vivo ครับ มาพร้อมกับสโลแกนหืมอันนี้สโลแกนปะถ่ายเทพเกินคน เฮ้ย เรื่องเนี้ยมันต้องพิสูจน์แล้วปะเรามาเกริ่นเป็นน้ำจิ้มเหยาะๆให้ฟังก่อน ใครอยากจะดูเต็มๆว่าสเปคเป็นอย่างไรดีไซน์ การใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ รวมถึงการเล่นเกมแล้วก็กล้องเป็นอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวไปขยี้กันในคลิปเต็มๆให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งชวิงชวับชวับอ๋อหอเห็นแต่หน้าจอ <laughs> คือนึกว่าเปิดมาปุ๊บจะเห็นสีฝาหลังเลย ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวตัวพระเอกเนี่ยแปะโป้งเอาไว้ก่อนวางไว้ด้านข้างอ่าเราจะพามาดูด้านในนะครับว่าเขาให้ทุกสิ่งทุกอย่างมาอย่างครบถ้วนหรือเปล่า เริ่มด้วยนี่เลยครับ เคสใส นุ่มนิ่ม ดีไซน์เหมือนจะเป็นขอบเหลี่ยม แต่ไม่ใช่นะฮะน้องๆ โอ้โห นี่คือเป็นดีไซน์ที่เล่นเว้าโค้งเข้ากับตัวเครื่อง รูช่องชาร์จไม่ได้มีเดือยมาปิดเอาไว้ ถือว่า work อ่า อันนี้ชอบ เรื่องของเอกสงเอกสารอันนี้ครบถ้วนครับให้มาแต่ผมก็ไม่เคยเปิดอ่านสักทีนะ คราวนี้เรามาดูสิ่งที่ส่วนใหญ่เขาชอบตัดทิ้ง แต่อันนี้ให้มาและให้มาอย่างดีด้วยนะครับ สิ่งนั้นก็คือนี่เลยครับ เข็มจิ้มซิมแฮ่ <laughs> งานดีไซน์ของเขาเนี่ยคล้ายๆกับเปกิต้านะครับ แล้วก็เอาไปจิ้มเปลี่ยนซิมกันได้เลย ให้มาในกล่องด้วยนะครับลำดับถัดมานะครับ เมื่อกี้เผลอเล่นมุกไป จริงๆแล้วผมจะพูดถึงสายชาร์จเนี่ยแหละ ซึ่งสายชาร์จอันนี้เนี่ยความยาวก็มาตรฐานครับ ไม่ได้ยาวไม่ได้สั้นจนเกินไป แต่สิ่งที่สัมผัสได้คือสายเนี่ยมีความหนามากๆครับ ตรงหัวพอร์ตนี่มีเขียนรายละเอียดด้วยป่ะ นี่ไง สามารถรองรับกระแสไฟสูงสุดได้อยู่ที่ แปด แอมป์เลยครับ โอ้โห แสดงว่าตัวนี้ต้องชาร์จไวแน่ๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน รูปแบบหัวพอร์ตเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี Type A ไปยัง ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็ทางด้านหัวพอร์ตเนี่ยเป็นสีขาวเฉยๆ ไม่ได้ทำสีสันมา โอเค เรื่องของสายทิ้งท้ายแค่นี้ก่อนนะครับ เรามาดูอะแดปเตอร์ดีกว่า ฝั่งนี้เองบอกว่าเป็น vivo Flash Charge นะครับ โดยที่ปกติเขาจะมีการเขียนความเร็วเอาไว้นะ เฮ้ยทำไมอันนี้ไม่มีเขียนนะ ปกติจะมีตัวเลขป่ะ ว่ากี่วัตต์กี่อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคเราอ่านจากสเปคก็ได้ครับ ตัวนี้เขาบอกว่า output เนี่ยรองรับตั้งแต่ สิบ วัตต์ สิบแปด วัตต์ และสูงสุดครับ แปดสิบ วัตต์ครับน้องๆ อือหือมันต้องได้อย่างนี้สิ ระดับ แปดสิบ วัตต์ใช้กับสายหนาๆ มันต้องเป็นของคู่กันป่ะ สิ่งที่เราแปะโป้เอาไว้เมื่อตะกี้นี้นะครับ ผมเห็นครั้งแรกก็คือชอบเลย เห็นผ่านภาพ render นี่คืออยากเห็นของจริงแล้ว วันนี้ได้สัมผัสแล้วครับ ฝาหลังที่ผมถืออยู่เนี่ย มีชื่อสีว่า Shell White ครับ หรือภาษาไทยคือสีขาวมุก เวลาที่เราเหลือบแสงไปไปมามาบิดซ้าย บิดขวาโยกหน้าโยกหลัง คุณจะเห็นเป็นลวดลายคล้ายๆ เปลือกของหอยธรรมชาติครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้สวยแค่ลวดลายครับ ถ้าเกิดว่าเราเอา นิ้วมือเริ่มไปแตะสัมผัสเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความเป็นขรุขระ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 ลองเอาเล็บไปขูดดูไมค์มันจะได้ยินไหม ก็ได้ยินอยู่นะเอาเป็นว่าฝาหลังครับเป็นรูปแบบผิวด้านเวลาใช้งานจริงเนี่ยจะไม่เห็นรอยนิ้วมือใส่เคสให้ดูแล้วนะครับจะเห็นว่าลวดลายก็ยังเห็นอยู่เอาเป็นว่าลวดลายไม่ได้ drop ความสวยลงไปเพราะเป็นเคสใสนั่นเองโอเคสำหรับอีกสีหนึ่งนะครับเราก็มีมาโชว์โอ้โหรอบนี้มาครบอันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Night Sky Black นะครับเอาจริงๆแล้วอันนี้ไม่ได้มีลวดลายครับผิวมันคล้ายๆกับเกล็ดทรายที่ละเอียดมากๆครับจะกระจี้นิ้วอยู่เดี๋ยวขูดให้ดู เออคล้ายๆกันเวลาใช้งานจริงเนี่ยอันนี้ก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือที่ฝาหลังเช่นเดียวกันนะครับรูปแบบงานดีไซน์โมดูลกล้องคล้ายกันเลยนะครับก็คือตรงพื้นที่ที่เขาเว้นว่างเอาไว้เนี่ยก็ยังคงมีรูปลักษณ์และหน้าตาคล้ายกันถ้าเกิดว่าเอามาเทียบนะครับระหว่างสีเมื่อกี้จะเห็นได้ว่าเอาคล้ายๆกันเวลาส่องกับแสงนี่ครับแต่ก็มีสีสุดท้ายที่สวยเหมือนกันครับแต่ผมขอขึ้นเป็นรูปภาพแล้วกัน อดเห็นเลยนางฟ้าทั้งสามดวงสีสุดท้ายมีชื่อว่า Green Sea ครับที่แบบว่าทำเหมือนละลอกคลื่นใต้ผิวน้ำอะไรประมาณนั้นเอาเป็นว่า vivo V สามสิบ ห้า จี เนี่ยสามสีครับอ่ะคราวนี้นะครับเรามาดูในเรื่องงานดีไซน์นะครับคือเรื่องดีไซน์เนี่ยตัวนี้สิ่งที่สัมผัสได้เมื่อแกะกล่องออกมาปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่ามันบางครับคือถือจับปุ๊บเนี่ยรู้เลยทันทีว่า เฮ้ยตัวนี้ทำไมมันบางกว่าปกติคือเอาตามตรงครับถ้าชี้วัดด้วยตัวเลขอ่ะมันห่างกันไม่เยอะจากเจ็ดกว่าไปแปดตามมาตรฐานนิยมทั่วๆไปเนี่ยตัวเลขมันห่างนิดเดียวจริงๆแต่พอมาถือจับด้วยการสัมผัสด้วยมือเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยของจริงอ่ะมันบางอย่างเห็นได้ชัดครับนอกจากบางแล้วเนี่ยความขอบมนของเขาเนี่ยมันจะยิ่งส่งเสริมทำให้รู้สึกได้ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันถือจับไปแล้วมันกระชับมือมากขึ้นรู้สึกว่าสามารถบิดไปบิดมาแบบนี้เล่นๆเวลาเราเครียดเวลาเราคิดงานได้เลยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมนะครับเรื่องถัดมาก็คือนอกจากฝาหลังเขาที่มันโค้งแล้วเนี่ยฝั่งนี้เองนะครับจะเห็นได้ว่าโอเคเลยชัดเจนเลยนะครับว่าตรงนี้เนี่ยจอโค้งหลายๆคนชอบหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่ชอบจอโค้งเลยเพราะนู่นเพราะนี่เพราะนั่นอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วแต่มุมแล้วแต่จะมองนะครับไหนๆเราพูดถึงงานดีไซน์ไปอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามาดูพอร์ตรอบข้างตัวเครื่องกันแบบไวๆกันเลยดีกว่าฝั่งด้านบนครับมีการเขียนเอาไว้ด้วยว่า Professional Portrait โอ้โห มีไมโครโฟนด้านบนหนึ่งตัวคราวนี้ด้านซ้ายมือของตัวเครื่องเลยครับเรียบแปร่นะครับคือแบบผิวสัมผัสมันเป็นมันเงาเลยนะเป็นออกแบบเทาๆเงินเงินอะไรประมาณนั้นขวามือครับจะประกอบไปด้วยเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มเดียวกันแล้วก็ปุ่มล็อกหน้าจอแบบธรรมดาทั่วๆไปตัวนี้เองเนี่ยเวลาจะสแกนลายนิ้วมือนะครับคือไม่ใช่สแกนด้านข้างแล้วแต่เป็นการสแกนที่บนหน้าจอไปเลยนะถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งเลยที่ให้มาอย่างครบถ้วนเฮ้ยนี่พูดจนเหมือนจะรีวิวแล้วนะตัดออกตัดออกตัดออกเอาแค่นี้เอาแค่นี้เกริ่นเกริ่นไว้แค่นี้พอด้านล่างของตัวเครื่องครับมีอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่เป็นถาดเก็บซิมเลยดีกว่าครับจิ้มให้ดู นี่ใช้ที่จิ้มของ vivo ด้วยนะ เออ สวยงามสวยงาม ฝั่งของถาดเก็บซิมเองเนี่ยจะมีตั้งแต่ซิมหนึ่งแล้วก็ซิมสองครับ เห็นได้อย่างชัดเจนนะว่าใส่ได้สองซิม ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเหมือนว่าจะถูกตัดเรื่องหนึ่งออกไปก็คือไม่สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ครับ แต่เอาเป็นว่าตัวนี้ ห้าจี ทั้งสองซิม สบายใจได้ครับ ถัดมาเป็นไมโครโฟนตำแหน่งที่สอง รูชาร์จ Type C และปิดท้ายด้วยลำโพงตำแหน่งขวาบนครับ นี่ไม่บดบังเวลาที่เราเล่นเกมนั่นเองครับ เอาเป็นว่าคร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวเราลองเช็คกันหน่อยดีกว่าว่าลำโพงที่ให้มาเป็นลำโพงคู่หรือเปล่า เบื้องต้นนะครับจากการที่ลองกันอย่างไวๆเลยลำโพงเดี่ยว แต่ว่าใส่ซอฟต์แวร์เร่งเสียงมาให้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่แปลกคืออะไรครับ คุณมาดูตรง ยู ไอ นะ เราจะลองเร่งไปที่สุดเลย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้สีแถบตรงนี้มันหายไปไหน เหลือแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่โชว์อยู่ด้านบน เอาตามตรงแล้วเนี่ย เครื่องนี้ผมยังไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันนะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดเครื่องนี้ดีกว่า หรือว่าเป็นที่ความสว่าง เดี๋ยวลองเร่งสูงสุดดิ ปั๊บ นี่ไง เห็นไหมไม่เหมือนกันนะ แสดงว่าคุณผู้ชมซื้อเครื่องไปนะ อย่าลืมกดอัปเดต Android กันด้วยนะครับ <laughs> เขามีการอัปเดตแล้วก็แก้สิ่งที่มันไม่เหมือนกันเนี่ย เห็นไหมนี่คือรุ่นเดียวกันนะ หน้าจอของเขานะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว เป็นมาตรฐานทั่วๆไปครับ ไม่ได้ใหญ่เกินเบอร์ ไม่ได้เล็กเกินไป ซึ่งหน้าจอเป็น AMOLED Display ซะด้วยความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุด ห้า เค ครับ Refresh Rate เนี่ยทำได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ เราเข้าไปดูการตั้งค่าหน่อยดีกว่า หน้านี้ครับ การเพิ่มแรม ส่วนขยายแรมเนี่ย ตั้งค่ามาจากโรงงานแล้ว ผมไม่ได้ไปกดเปิดเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย แรมของตัวเครื่องจากเดิมมี สิบสอง บวกเข้าไปอีก สิบสอง จิกครับ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไปต่อกันที่นี่เลยดีกว่า หน้าที่เกี่ยวกับระบบอะอันไหนนะ ผมลืมไปแล้ว คำว่าเกี่ยวกับ เออ ลืมไปได้ยังไง อันนี้เนี่ยเป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ ที่ใช้เป็น Funtouch โอ เอส เวอร์ชันสิบสี่ เหมือนกันนะครับ ส่อง ซี พี ยู หน่อยดีกว่านะครับ ตัวนี้ Snapdragon เจ็ด Gen สาม นะครับ ตัวนี้เป็นการประมวลผลแบบ Octa Core นะครับ แรมผมบอกไปแล้วนะว่า สิบสอง บวก สิบสอง นะครับ พื้นที่การเก็บข้อมูลเนี่ย หรือว่า ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ตัวนี้กล้องหลังเนี่ยเขารองรับความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วคุณดูลายน้ำตรงนี้ที่เขาอยู่ตรงขวาบนเนี่ยเขียนว่า โอ ไอ เอส นะครับตัวกล้องเนี่ยหลักๆมีแค่สองตัวเท่านั้น และมี โอ ไอ เอส ด้วย แสดงว่าเขาต้องตัดบางเลนส์ออกไป และเป็นเลนส์สำคัญหรือเปล่า เรามาดู ยู ไอ กันเลยดีกว่าครับ จะเห็นได้ว่ามีตั้งแต่เลนส์มุมกว้าง เลนส์หนึ่งเท่า แล้วก็เลนส์สองเท่า แต่ว่าสองเท่าในที่นี้เหมือนว่าจะเป็นซูมดิจิตอลนะครับ ไม่ใช่เป็นซูมด้วยตัวเลนส์ เอ้า เลนส์มุมกว้างก็ยังอยู่นี่นา เลนส์หนึ่งเท่าก็ยังอยู่นี่นา แล้วเลนส์อะไรที่หายไป เราเลื่อนไปที่เพิ่มเติมสักหน่อยดีกว่าจะเห็นว่าสิ่งที่ไม่ได้ให้มาคือ macro ครับ เลนส์ macro ไม่ได้ให้มา คุณทำถูกต้องแล้วครับ ไม่ต้องให้มาหรอกครับ <laughs> เออ เหลือแค่นี้เนี่ย มันก็ใช้งานจริงได้แล้ว สองเลนส์แค่นี้พอแล้วนะครับ มุมกว้างกับมุมปกติเนี่ยให้มาถือว่าโอเคแล้ว แล้วอะไรอะที่หายไป เรามาดูกันต่อ การถ่ายภาพบุคคลเนี่ยก็ยังคงฟีเจอร์เลนส์หนึ่งเท่ากับเลนส์สองเท่าเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะได้มุมมอง portrait แบบครึ่งตัวแบบที่คุณถูกใจและผมก็ถูกใจด้วยนะครับ ในด้านของรูรับแสงนะครับ สามารถปรับได้ให้กว้างสุดอยู่ที่ เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า เบลอหลังได้แบบว่าเนียนๆมากเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ในด้าน Beauty Mode เดี๋ยวก็ให้มาอย่างครบถ้วนนะ ในด้านฟิลเตอร์นะครับก็มีให้แหละนะครับ ตามที่เราเคยรู้กันอยู่แล้วอะว่ามีตั้งแต่ Aura Light Portrait โหมดภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยว่ากันในรีวิวเต็มแล้วกัน แต่สิ่งที่จะพาไปดูนะครับว่ามันคือเรื่องใหม่เนี่ย จะเห็นว่ามันก็เป็นแค่กรอบธรรมดา อันนี้คือไฟฉาย อันนี้คือกรอบอะไรไม่รู้ แต่พอกดเปิดปุ๊บคุณก็จะรู้ทันทีเลยว่านอกจากเป็นทั้งไฟฉาย นอกจากเป็นทั้งเอาแล้วนิ้วผมหายไปไหนอะ <laughs> เป็นทั้งไฟฉายแล้วก็เป็นทั้ง Aura Light ด้วยนะครับ ในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวส่องกับกล้องหลักให้ดูแล้วกัน เราสามารถเปลี่ยนโทนของเขาได้ด้วย ตอนแรกเป็นสีขาวเห็นไหม แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองครับ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่อัปเกรดมาจากตัวก่อน เพราะว่า Aura Light เดิมอ่ะขนาดมันเล็กกว่านี้ มันจิ๋วกว่านี้ ความสว่างมันก็เลยน้อยกว่านี้ แต่พอเปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชันล่าสุดปุ๊บเนี่ย ความสว่างก็ส่องได้มากกว่าเดิม นวลตาเนียนตามากกว่าเดิมนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ย ผมจะพาทุกท่านไปเข้าสู่การเอาของมาโชว์ว่ากล้องตัวนี้ดีอย่างไรเริ่มตั้งแต่เทียบระหว่างกล้องมุมกว้างกับกล้องมุมปกติในโหมดปกติก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าถ้าเราถ่ายด้วยโหมดบุคคลล่ะ ด้วยความที่ว่าตัวนี้ลดจำนวนกล้องลงแล้วความเก่งจะถูกลดลงหรือเปล่า เราแคปหน้าจอมาให้คุณดูแล้วครับ ว่าตอนที่เราถ่ายภาพไปปึ้ง แล้วเข้าไปดูภาพนั้นแบบไวๆเลยเนี่ย ตัวมือถือจะประมวลผลใช้เวลาอยู่แป๊บหนึ่งครับ แล้ว bokeh ความนวลตา ผิว contrast ความสว่างทุกอย่างจะถูกนำไปประมวลผลและออกมา perfect แบบนี้ แค่นี้ถูกใจคนรัก vivo หรือยัง ผมเองอ่ะเห็นแล้วยังแบบ เฮ้ย นี่มันโอเคเลยนะเนี่ย ส่วนที่ผมอยากจะพาไปดูน้ำจิ้มอีกนิดนึง คือเรื่องของการนำสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยไปถ่ายภาพตอนแสงน้อย หรือว่าตอนกลางคืนเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งผมจะทดสอบเปิดและปิดฟีเจอร์ Aura Light Portrait สามจุดศูนย์ เนี่ยสลับกันไปเรื่อยๆนะ พอมีแสงเข้ามาช่วยแล้วเนี่ยภาพมันจะนวลตามากขึ้นแค่ไหน ซึ่งผมจะใช้กับทุกเลนส์เลย ไม่ว่าจะเป็นเลนส์มุมกว้างเลนส์มุมสายตา แล้วก็จะเป็นมุมแบบคูณสองนะครับ ซึ่งเป็นระยะ portrait ครึ่งตัว สลับกันไประหว่างโหมดถ่ายภาพปกติกับโหมดบุคคลแบบนี้ อยากให้คุณไปเห็นตัวเต็มในการรีวิวจริงๆเลยว่ายังมีอีกหลายภาพเลยที่ผมถ่ายแล้วอึ้งมากๆถึงแม้ว่าสถานที่นั้นๆเนี่ยอาจจะมีการตกแต่งไฟไว้แล้วก็ตาม แต่ Aura Light Portrait สามจุดศูนย์ เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จำเป็นต้องเปิดใช้ครับสำหรับในเรื่องของงานวิดีโอนะครับการตั้งค่าเนี่ยทำได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้กันสั่นที่แบบว่าโอเคเลยเนี่ยลดกลับมาเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็เลือกเป็นแบบ สามสิบ หกสิบ เฟรมได้นะครับแต่เขามีข้อจำกัดนะเมื่อไหร่ปรับมาเป็น หกสิบ เฟรมเลนส์มุมกว้างก็จะหายไปเมื่อไหร่ใช้ สามสิบ เฟรมเราก็สามารถที่จะเปิดกันสั่นแบบพิเศษได้มันก็แลกกันคนละหมัดนะกล้องหน้ากล้องหลังในด้านของงานวิดีโอนะเราสามารถถ่าย สี่ เค ได้เหมือนกันเป๊ะๆโคตรสุดยอดสำหรับในเรื่องของกล้องเนี่ยเราขอตัดไว้แค่นี้ก่อนไหมเพราะเดี๋ยวคลิปรีวิวอ่ะเราไม่มีอะไรให้พูดอ่ะมันยังมีอีกหลายเรื่องที่ผมอ่ะว้าวแล้วเตรียมข้อมูลจนอึดอัดใจมากเลยตอนนี้อยากพูดให้ฟังแต่มันไม่ได้จริงๆครับเดี๋ยวเราเจอกันเวอร์ชั่นรีวิวเต็มๆที่เปิดเผยทุกอย่างพร้อมกับราคาจำหน่ายเขาขายเท่าไหร่โปรโมชั่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวบอกให้หมดทุกเรื่องเลยในคลิปเต็มๆเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นาทีแน่เลยรอดูได้เลยนะครับสำหรับเรื่องท้ายๆของสมาร์ทโฟนทั้งสองรุ่นเนี่ยก็คือแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าชาร์จเร็วในระดับ แปดสิบ วัตต์ ชาร์จเร็วเต็มร้อยกี่นาทีไปว่ากันในคลิปเต็มแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีคำถามส่วนใดเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้อยากให้ test ให้ดูในคลิปเต็มคุณพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาครับเพราะเรากำลังรวบรวมสิ่งที่อยากจะมาโม้ให้คุณฟังว่าเรื่องไหนคนอยากรู้เดี๋ยวไปรวมกันมาก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับและเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนที่เรารีวิว vivo V สามสิบ ห้า จี ตัวเต็มไปแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่มาเจอคลิปนี้สวัสดีครับ